สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
สวัสดีครับ พบกับผมและ Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่องของความสามารถในการจัดสรรพื้นที่จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ
ถ้าบ้านของคุณเกิดมีพื้นที่การใช้งานที่ไม่พอต่อความต้องการนั้น เพียงแค่คุณลองใช้กระจก หรือผ้าม่านที่มีพื้นที่กว้างยาวพอประมาณ จัดฉากกั้นแยกส่วนของห้องออกมาให้พอกับความต้องการ เพียงเท่านี้บ้านของคุณก็จะดูกว้างขวางขึ้นด้วยล่ะครับ
ไอเดียที่คุณไม่ควรจะมองข้ามนั่นก็คือการใช้อุปกรณ์บานเลื่อนแทนการใช้อุปกรณ์บานพับครับ เพราะว่าการใช้บานเลื่อนเนี่ยจะทำให้คุณสามารถจัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้อีกมากมาย ประหยัดพื้นที่มากกว่าการใช้บานพับครับ อีกอย่างการใช้บานเลื่อนเนี่ยนะครับจะสามารถซ่อนพื้นที่ที่คุณไม่อยากจะให้ใครเห็น เช่น ห้องครัว ห้องเก็บของ หรือไม่ก็ ตู้เสื้อผ้าครับ และยิ่งไปกว่านั้นอุปกรณ์รางเลื่อนนั้นได้ผลิตจากอลูมิเนียมที่ได้มาตรฐาน จึงทำให้มีน้ำหนักเบาเวลาใช้งาน และมีเสียงเบาขณะเลื่อน พร้อมทั้งมีอุปกรณ์กันแกว่งและกันกระแทกผนังครับ ที่สำคัญผ่านการทดสอบการปิดเปิดกว่า 100,000 ครั้งเลยทีเดียว สัปดาห์หน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะครับ
สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
กลับมาพบกับสาระดีๆ และเราสองคนกันต่อค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่น้องแพมคนสวยจะพาเราไปบุกบ้านผู้หญิงสวยคนเก่งเพราะว่าเธอเป็นคุณแม่ของลูกถึง2คนแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าเธอคือใครเนี่ยตามน้องแพมไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแพมอีกเช่นเคยนะคะ และในวันสบายๆแบบนี้ค่ะ แพมก็จะพาคุณผู้ชมมาบุกบ้านของอาจารย์สาวคนเก่งค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยยกย่องให้เธอนะคะ เป็นสาวยุคใหม่ที่มีความสามารถรอบด้านเลยจริงๆ แล้ววันนี้เธออยู่ในบ้านแล้วค่ะ รอเราอยู่เดี๋ยวเราไปเจอกับเธอเลยดีกว่าค่ะ
From the bottom of the sea.
สวัสดีค่ะอาจารย์อ้อค่ะกำลังทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะคุณแพ ม แหมพอดีเลยกำลังอยากจะมีลูกมือหน่อยหนูแพมมาช่วยพี่กันแล้วกันนะคะกำลังทำสลัด
ค่ะ ได้เลยค่ะ
Hang on, so good to see you round. Never thought I'd see you, said you can't be found. Let's get together. Let's drive down to the point.
ค่ะนอกจากอาจารย์อ้อนะคะจะเป็นคุณแม่ที่ดูแลครอบครัวแล้วตอนนี้มีงานอะไรอยู่บ้างคะ
อือหือ วันธรรมดาพี่ก็จะสอนหนังสือทำวิจัยนะคะแล้วก็ค่ำลงมาหน่อยเนี่ยก็ไปออกงานสังคมแล้วก็
อ๋อค่ะ อืม
มีรายการทีวีบ้างอย่างเช่นรายการ360องศารอบรั้วโรงเรียนแล้วเราก็มีรายการของสถาบันของพี่ก็คือศศินทอล์กกำลังจะออกอากาศเนี่ยก็เร็วๆนี้ค่ะใช่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้มีวิธีดูแลผิวพรรณยังไงคะงานเยอะขนาดนี้
ตื่นเช้าขึ้นมา พี่จะดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ออกกำลังกายสัก 45 นาทีแน่นอนค่ะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
อืม อืม
คือน้ำทานวันละ
ค่ะ
8 แก้ว
อย่างนี้นี่เองนะคะที่อาจารย์อ้อเนี่ยยังสวยเป็นสาว2,000 ปีอยู่เลย
โอ้ย 2,000 ปีได้ขอ 40 กว่าปีก็พอแล้ว 2,000 ปีพี่ว่างอมเกินไปนะ
<laughs> แล้วอย่างนี้ใบหน้าของอาจารย์นะคะสวยสดใสอยู่เลย
อืม
อาจารย์มีปัญหาตรงไหนบ้างไหมคะ
โอ้ยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรอยลึกๆ ตรงรอยยิ้มของเราตรงร่องแก้ม
ตรงร่องแก้ม ค่ะ
หรือแม้แต่
ใต้ตา
ถุงตาของเรานะคะสาเหตุที่เป็นร่องลึกๆ
ค่ะ
ก็เพราะว่าคอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันฝ่อมันทำงานคล้ายๆกับฟองน้ำอะค่ะหนูแพมนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดฟองน้ำเนี่ยมันอมน้ำมันมีความชุ่มชื้นนะคะ
ค่ะ
มันก็จะพอง แต่ถ้าเกิดว่าฟองน้ำเนี่ยมันแห้งๆมันก็จะฝ่อลงมานะคะ
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกัน เวลาที่เราบำรุงผิวของเราเนี่ยนะคะ เราก็จะทำให้ฟองน้ำหรือคอลลาเจนของเราเนี่ยมีการฟื้นฟูนะคะ
อาจารย์มีทำทรีทเมนต์อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
โอ้ยทรีทเมนต์ก็ต้องทำสิคะหนูแพมพี่ก็เลยต้องศึกษาดูว่าไปหาสถาบันที่เหมาะกับเราสถาบันที่ดูแลผิวหน้านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ล้ำลึกที่จะทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
แก้ปัญหาผิวพรรณของเรา เวลาที่เราทำเนี่ยไอ้รูขุมขนอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าเกิดข้างในเนี่ยมันฟื้นฟูมันดูเต็มนะคะมันสุขภาพดีรูขุมขนของเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อืม ค่ะ อืมโหเห็นแล้วอยากทำบ้างเลย
นะคะ เราจะต้องมาวิเคราะห์ผิวของเราก่อน แล้วก็เปรียบเทียบว่าผิวของเราเนี่ยเมื่อเปรียบกับสาวๆอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราเนี่ย
ค่ะ อืม
จะเป็นอย่างไรนะคะแล้วเราลองทำทรีทเมนต์ดูตามอาการของเรา
อืม
จากนั้นก็เอามาเปรียบเทียบว่าก่อนที่เราทำทรีทเมนต์หน้าของเราเป็นอย่างนี้หลังที่เราทำทรีทเมนต์หน้าของเราเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่พี่ชอบมากที่สุดก็คือยกกระชับผิวหน้า เพื่อที่จะลบเลือนริ้วรอยต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้ม ไม่ว่าจะเป็นใต้ตานะคะแล้วก็จะทำให้ในเวลาเดียวกันเนี่ยผิวหน้าของเรารูขุมขนเนี่ยก็จะลดลงด้วย
ค่ะ อ๋อ
และแน่นอนค่ะทำแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องมาเผชิญปัญหากับความลอกของผิวหน้า
อืม
ผื่นหรือความแดงแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นได้เลย
ก็คือแต่งหน้าแล้วก็ออกไปทำงานได้เลยโอ้โหดีมากเลยค่ะแพมทราบมาค่ะว่าอาจารย์อ้อเนี่ยกำลังอินกับการทำแบบว่าเซลล์
ใช่ ใช่เลยค่ะ ค่ะ ใช่หนูแพม
อ่าฮะมันคืออะไรอะคะ
คืออย่างนี้ตอนนี้เนี่ยการดูแลผิวพรรณในระดับเซลล์เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่นิยมมากๆของหลายๆคนทั่วโลกที่ฮอลลีวูดทำกันที่ซิดนีย์ทำกันนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ทำกันเพราะว่าการฟื้นฟูในระดับเซลล์เนี่ยมันเข้าสู่ทุกอนุภาพของร่างกายทุกอวัยวะของร่างกายตั้งแต่ข้างในออกมาข้างนอก
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ อืม อ๋อก็ถ้างั้นก็แสดงว่ามันก็ต้องดีกว่าทำทรีทเมนต์ป่ะคะ
อ๋อพี่นี่จะทำควบคู่กันเราไม่ได้แค่ทำแต่หน้า เราไม่ได้แค่ทาผิว แต่เราก็จะต้องดูแลเนี่ยแบบบูรณาการจากภายในในระดับเซลล์ออกมาข้างนอก
ภายในด้วย ค่ะ โหวันนี้แพมก็ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับความสวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะคะค่ะและคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะสวยสดใสเหมือนอาจารย์อ้อนะคะก็สามารถนำเคล็ดลับดีๆของอาจารย์อ้อไปทำได้เช่นกันค่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะแพมกับอาจารย์อ้อต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
The Skin Doctors สถาบันดูแลผิวหน้าจากออสเตรเลีย โทร 02 696 1122
เห็นไหมคะคุณผู้ชมผู้หญิงเรานะคะ ก็ต้องหมั่นขยันหมั่นเพียรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดูดี ออกกำลังให้หุ่นฟิตสวยเสมอค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตามที่พี่นุชบอกเนี่ยถูกเลย แต่วันนี้นะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณบ้านแสนสวยในสไตล์ Oriental Resort นะคะ บ้านบุราสิริราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะค่ะ
และอย่าลืมนะคะติดตามรายการของเราได้ทาง Facebook ที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
ถูกต้อง
พบกันใหม่นะคะ ทุกวันพุธ9โมงครึ่งทางททบ 5 แห่งนี้ วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
As we're lying on the couch, the moment I could see it, yes, yes.